มื้อนี้ แดกรอบดึกอยากกินผัดไทยบักอามแกะเลยแต่ว่าเดี๋ยวลุงแกะให้องค์หญิงก่อน องค์หญิงบนให้มาช่วยถ่ายองค์หญิงก็ไม่มา นี่นี่ ผักนี่ ผัดไทย เช่าประจำเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขา เอาขนมไปให้องค์หญิงก่อน กล้วยไข่เชื่อมใช่ไหมกล้วยกล้วยไข่เชื่อม บักอามนี่ผักนี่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  นี่ แล้วก็ องค์หญิงนอน นอนอยู่ ต้องทำให้องค์หญิงก่อนเดี๋ยวลุงจะมากินด้วย บักอามมาแคบหมูองค์หญิงก็ไม่กินหมูมัน นี่ แล้วไปดูนะครับเดี๋ยวพอผมเติมไปแล้วเขาก็จะบ่น นะเขาก็จะบ่น
ตามไปป่ะ
นะ
ต้องตามไปด้วยไหม
ตามดิตามดิ
อ๋อโอเคโอเค
นี่นี่เดี๋ยว เขาชอบกินผักบีบมะนาว บีบมะนาวให้องค์หญิงก็หน่อย อืม พริกนิดนึง อันนี้อาร์มอันนั้นเขาใส่พริกไว้เหรอ อันนี้อันนี้แม่ค้าลืมเว้ย แม่ค้าลืม ปกติอาร์มสามห่อไม่พอกินนะวันนี้งบน้อย อืมอาร์มกินก่อนเลยอาร์มไม่ต้องรอลุง เดี๋ยวดูนะทุกคนแต่เขาก็จะบ่นว่าทำไมไม่ให้ไม่ให้เขาทำเองอืม แต่ให้มาไม่มาครับ เขาชอบกินผัก เขาชอบกินถั่วงอก อืม นี่ อ่ะตามผมมา ตามผมมา อ่ะตามมาทุกคนตามมา ตามมา องค์หญิงมา มามามา
พี่ ไม่เอาถ่ายอีกแล้ว
อ่ะมามามา มามามา นี่นี่ นี่มาจะเปิดไฟให้ กินก่อนเร็ว
หนูยังไม่กิน
เร็วเร็วเร็ว ไม่ออกไปนั่งอันนี้มาตรงนี้อ้าว เออโลกกินข้าวเออ
พี่เอาอีกแล้วชอบแบบเนี้ยกับหนูอย่างเงี้ย
เออเออ
เอามาประจานอีกแล้ว
อ่ะมามามาอ่ะนี่
ยังไม่กินหนูเพิ่งกินไป
มาเร็วเร็วเร็ว มา นี่มามามาลูกมา
ไม่เอายังไม่กิน
มาเร็ว
ผมไม่ถ่ายพี่ก็ให้ถ่ายอีกแล้ว
อ่ะมานี่ ผัดไทย
กินเอง
อ่าอ่าเอาดู ไม่บ่นเหรอว่าทำไมหนูแม่หนูเติมเองไม่ไม่บ่นเหรอเนี่ย
ก็พี่ถ่ายกล้องอยู่นั่นน่ะ
อ๋อถ้าไม่ถ่ายจะบ่นใช่ไหม ไม่ถ้าไม่ถ่ายจะบ่นใช่ไหมจะบ่นว่าอะไร
ถ่ายไม่ให้ปรุงเอง
เอ
อ่า
อเห็นไหมผมพูดไม่ผิดแสดงเมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยินเนี่ยตอนนี้พี่ถ่ายอยู่นอกเนี่ย
ไม่รู้ฟุบฟับฟุบฟับอะไรพี่ให้หนูอะไม่สวยออกหนูยิ่งขี้เหร่ด้วย
น้ำลายออกน้ำลายออก น้ำลายออกเลย
พอแล้ว
ไป เดี๋ยวไปกินงอกอ่ะดู ผักพอนะผักพอ
พี่ละ แทนที่จะให้สวยยิ่งไม่สวยอยู่ด้วย
ก็พี่ชอบแบบนี้ไง ก็หนูลีลาไง โอ้โหอ่ะกิน
ออกไปได้แล้ว
นี่กล้วยนี่นะ ที่หนูชอบโอเคไปไป
ปิดไฟด้วยนะไฟดาวเล็กคนจะมองหนูทุเรศมากเนี่ย
ไม่ต้องมันทุเรศอยู่แล้ว กินไปเลยกินไปเลย นี่ อ่ะอีบากอาม อีบากอามไม่รอเลยฮะ นี่ ไปย่านะ นี่ ดู หนูหักไง ลุง
วันนี้งบเท่าไหร่คะ
เออเต้าหู้ วันนี้งบไม่ไม่ไม่กี่บาทถูกมาก ถ้ากับข้าวพริกอันนี้ถุงละยี่สิบบาทนะเนี่ย ตกใจไหม อันนี้ก็ยี่สิบ
กรุงเทพไม่ได้
เทพแพง
ใช่ ค่าครองชีพ
เทพแพง
สูงไง
ใช่ใช่เพชรบุรีถูกนี่ดูผมกินข้าวครับ ทีแรกตั้งใจจะกินผัดไทย พอไปเจอไอ้นี่ฮะ แกงขี้เหล็กนี่
อาจารย์หมอเอาถุงออก
แกงขี้เหล็กแกงขี้เหล็ก ชอบมากอันนี้ไม่ปกติแกงกินเอง
ป้ายาเอาซุปหน่อไม้บนโต๊ะไปให้คนอื่นด้วยนะ
ค่ะ
แต่เจ้านี้ ลุงข้าวอ่ะ แต่เจ้านี้ใช้ได้อยู่ แล้วก็
ไอ้ข้าวแกงมันเอ่อมันเจ้าประจำอาจารย์หมอไม่เหรอเดี๋ยวเคยซื้อประจำไหมอะ
ใช่ใช่แล้วก็ไม่ไม่ผมมีหลายเจ้าเอ่อนัดนี้ก็คือเจ้านี้แต่ถ้านัด อีกนัดหนึ่งก็คืออีกอีกเจ้าหนึ่งเจ้าเจ้าพลอยอร่อย
เจ้านั่นแหละคือว่าเราหมอจะซื้อเป็นเจ้าประจำของตุเอ่อแต่ละนัดไง
เออ ใช่ใช่ นัดนี้เจ้าเจ้าพลอยไม่ได้มาปกติซื้อเจ้าพลอยนี่ห่อหมก เขาบอกว่าห่อหมกกุ้งฝอย เมื่อคืนซื้อห่อหมกปลาอินทรีมาไม่อร่อยเลย นี่ กุ้งฝอยฮะ
อ๋อหมกกุ้ง
หมกกุ้งฝอย
หมกกุ้งใบยอ
ทอดมันมะละกอ ผัดไทยค่อยว่ากัน ซัดนี่ก่อน ดูฮะกินกันสองคนดูอีบักอามเอาช้อนมานะ อีบักอามมึงเข้าใจอะไรผิดไหม กินแค่สองคนนะ มันแกล้งอืม นี่แกงขี้เหล็ก อืม อร่อย ก็ ข้าวมันมะละกอ ที่อื่นไม่มีนะมีแต่มีมีแต่มีแต่เพชรบุรี
ใช่ที่อื่นไม่มี
อืมอร่อย อืม
ถ้าโคราชจะเป็นหัวปีอาจารย์หมอ
อืมอร่อยมากเลย
หัวปีกับทอดมันปลาค่ะ
อืม
แต่ไก่ทอดทอดมันเขาเอ่อของโคราชเขาจะใส่เอ่อเครื่องแกงนะอาจารย์หมอ
อืม
พริกแกงที่เราแกงนี่แหละ
ข้าวมันอะไร
ไอ้ทอดไก่อ่ะพวกโครงไก่อ่ะเขาจะใช้
อืม
พริกแกง หมัก คลุกลงไปคลุกเลยลงไปคลุกเลย
อร่อยไหมหนูผัดไทย
ก็อร่อย
ผัดไทยห่อละสามสิบบาท กับข้าวผมก็ยี่สิบ อืมอร่อย อร่อยมากเลย อืม อร่อย อร่อยทุกอย่างเลย อืม แกงขี้เหล็กเพชรบุรีอ่ะ เขาต้องใส่กะทิ ภาคอีสานเขาไม่ค่อยใส่ไหมเหรอ
ไม่ใส่ไม่ใส่ จะใส่ปลาร้าใส่น้ำแล้วก็น้ำปลาร้าใส่ลงไป
อืม
แต่ไม่เป็นเนื้อหมูหรืออะไรนะเขาจะใส่แคบหมูแทน
อืม
แล้วก็ใส่มะเขือพวงนั่นแหละของของโคราชเลย
เหรอเพชรบุรี
ใช่
บางทีก็มีนะ
จะมีมะเขือพวงด้วยนะเขาจะมีมะเขือพวงใส่ลงไปด้วยแล้วก็แคบหมู
อืมแกงไม่เหมือนกัน
เขาจะไม่เน้นกะทิ
เพชรบุรีส่วนใหญ่แล้วเน้นกะทิ
ใช่ ที่เพชรจะเน้นกะทิ แล้วก็จะใส่อย่างนี้แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า
อร่อยมาก นี่เขาแกงกับหมูย่างเนี่ย อืม
แต่ผักที่ว่าดีสุด ที่ขายไม่รู้จักว่า เบื่อเลย คือมะเขือเปราะอาจารย์หมอ
ทำไม
แต่ราคาสูงมาก ปลูกขายกันน่ะ
เมื่อเขาบอกทำไม
มีเท่าไหร่เอาหมดอ่ะพูดง่ายๆดีกว่า
คืออะไรผมไม่เข้าใจ
มะเขือเปราะ
คือ
มะเขือเปราะไงที่มาแกงเขียวหวานอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ของเขาจะเน้นมะเขือมากอ่ะ
ที่ไหน
โคราช
เหรอ
ตรงถึงขั้นปลูกกินกันเลยอ่ะปลูกขายกันเลยอ่ะ ปลูกขายไปซื้อกันในในในแปลงปลูกกันเลยล่ะ
แกล้งกับอะไรอ่ะ
ก็พวกแกงเขาจะเน้นพวกแกงไก่ไง พวกแกงพวกทำน้ำพริกพวกอะไรเงี้ยแต่มะเขือเปราะจะเป็นที่ขายดีมากกับมะเขือพวงหมดราคาดีอ่ะ
เหรอ
ใช่ ปลูกขายเลยยังซื้อพันธุ์มาปลูกกันเลย ขายดีมากอ่ะ เวลาเขามีงานกันที่วัดเขาจะเหมาซื้อกันเลยทั้งสวนเลย
น่าเลยแล้วเอาให้ขอเลย
เน้น เน้นมะเขือเปราะ
ไม่เอา พริกเผาเข้าเดียว ใช่อร่อยเข้ามาก ใช่อร่อยเข้ามากเลย
<laughs> แล้วก็มากเลย
ไทยให้กันไปเลยไม่เอาเลย อร่อยเข้ามากเลย สองชามไม่ได้ปกติชามเดียว อืม
นี่กินแบบสบายๆง่ายๆ
อืม กินไหมบาง ฮะเอาข้าวไหม เอาข้าวไหม ลุงเอาลุงเอาข้าวไหมเอาไหม
เนี่ยแกงมี
โอเค เดี๋ยว ผม ต้องไปเอาข้าวให้บักอามมันไม่อิ่มครับ โอเคลุงแบบให้